สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ Comic World Daily ในช่วงของ Star Wars Day กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับการผจญภัยของดาร์ธเวเดอร์มาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวใน comic นะครับดาร์ธเวเดอร์ของ Marvel นั่นเองนะครับแสดงว่าอันนี้เนี่ยต้องเป็นเรื่องราวของจักรวาล canon หรือจักรวาลหลักนั่นเอง ซึ่งเรื่องราวของเราในวันนี้เนี่ยนะครับจะเกี่ยวกับการที่ดาร์ธเวเดอร์เนี่ยได้ไปทำภารกิจส่วนตัวนะครับที่นอกจากการตามล่าเจไดเนี่ยภารกิจของเขาในครั้งนี้เนี่ยนะครับคือการตามหานะครับเบาะแสที่จะนำไปสู่ลูกชายของเขาหรือว่าลุคสกายวอล์กเกอร์นั่นเองนะครับซึ่งในระหว่างการเดินทางเนี้ยเขาจะได้เจอนะครับกับเหตุการณ์ต่างๆ มากมายนะครับที่ทำให้เขาเนี่ยนึกถึงอดีต มีทั้งความเศร้าโศกนะครับความโกรธแค้น ความสับสนนะครับเรียกได้ว่านี่เนี่ยจะเป็น moment ที่เราจะได้เห็นดาร์ธเวเดอร์เนี่ยไม่อยู่กับร่องกับรอยที่สุดแล้วนะครับรวมไปถึงนะครับการเจอคนรักเก่าของเขาหรือว่าแพทเม่ด้วย เดี๋ยวนะแต่แพทเม่ตายไปแล้วไม่ใช่เหรอวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาเจาะเรื่องราวนี้กันถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มรับฟังกันได้เลยครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดกันถึง comic ฉบับที่ 2 นั่นเองนะครับโดยที่เล่า background ย่อๆแล้วกันคือตอนนี้เนี่ยดาร์ธเวเดอร์เนี่ยนะครับได้รู้ที่อยู่นะครับของคนที่เป็นคนเอาลูกของเขาเนี่ยนะครับหรือลุคสกายวอล์กเกอร์เนี่ยไปซ่อนนะครับหลังจากเหตุการณ์ที่เขาได้พลั้งมือฆ่าแพทเม่ตายไปนะครับโดยที่ดาร์ธเวเดอร์เนี่ยต้องการที่จะมาแก้แค้นคนพวกนี้ที่ซ่อนลูกของเขาแล้วก็ทำให้ลูกของเขาเนี่ยนะครับไม่ยอมร่วมกับเขาในการปกครองกาแล็กซี่นั่นเองนะครับถ้าจะพูดกันง่ายๆเนี่ยมันคือเหตุการณ์ที่ต่อจากตอนจบภาค 5 เลยนะครับผมจาก Cloud City ที่ดาร์ธเวเดอร์เนี่ยได้บอกลุคไปว่าเขาเนี่ยเป็นพ่อของลุคแล้วก็ชวนลุคเนี่ยนะครับมาเพื่อปกครองกาแล็กซี่ร่วมกันล้มอำนาจพาพาทีนนะครับแต่ลุคก็ไม่ยอม ซึ่งดาร์ธเวเดอร์เนี่ยก็โทษนะครับคนที่เลี้ยงลุคมาว่าทำให้ลุคเนี่ยเป็นคนอ่อนแอนะครับไม่เข้าร่วมกับเขาเขาจึงตั้งใจที่จะมาแก้แค้นคนเหล่านั้น แล้วก็ตามหาลุคไปในเวลาเดียวกันด้วยนะครับซึ่งนะครับดาร์ธเวเดอร์เนี่ยก็ได้ไปแกะรอยตามหานะครับกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยในดาวโครัสซองนั่นเองนะครับบนอพาร์ตเมนต์ของแพทเม่ที่เรียกได้ว่าถูกปิดตายไปแล้วแต่ดาร์ธเวเดอร์เนี่ยก็ได้พังนะครับประตูเข้าไปแล้วก็ไปตามหาหลักฐานต่างๆ โดยที่เขาเนี่ยได้ใช้ droid นะครับในการสแกนหาว่าจะมีร่องรอยอะไรบ้างไหมนะครับที่เกี่ยวกับลุคสกายวอล์กเกอร์ซึ่งนะครับเจ้า droid ตัวนี้ก็ได้ไปเจอเครื่องส่งสัญญาณอันนึงที่ถูกทิ้งไว้แล้วก็ยังใช้งานได้ จึงได้ทำการแกะรอยนะครับจากไอตัวเครื่องส่งสัญญาณตัวนั้น จนรู้ได้ว่าเจ้าของเครื่องส่งสัญญาณตัวนั้นเนี่ยมันอยู่บนดาวที่ชื่อว่าเวนดาซ่านะครับซึ่งเราก็จะตัดฉากไปที่ดาวเวนดาซ่าทันที ตอนนั้นเนี่ยนะครับได้มีกลุ่มกบฏเนี่ยกำลังต่อสู้อยู่กับ alien species ท้องถิ่นอยู่ครับซึ่งสถานการณ์เนี่ยก็เรียกได้ว่าไม่สู้ดีเลยนะครับอยู่ในช่วงคับขันสุดๆ แต่ในช่วงอึดใจสุดท้ายนี่เองเนี่ยนะครับเราก็จะได้ยินเสียงของดาบ lightsaber ที่ถูกเปิดออกมานะครับดาร์ธเวเดอร์ได้มาถึงที่ดาวดวงนี้แล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการจัดการกับเจ้าพวกเอเลี่ยนปลาหมึกพวกนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่คลานามือดาร์ธเวเดอร์เลยจริงๆ เมื่อจัดการเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับดาร์ธเวเดอร์ก็เข้ามาหาดูนะครับว่าใครเนี่ยที่เป็นเจ้าของไอ้เจ้าเครื่องส่งสัญญาณตัวนี้กัน โดยที่นะครับดาร์ธเวเดอร์เนี่ยก็ได้ไปพบกับเจ้าของของมันแล้วก็เรียกได้ว่านะครับดาร์ธเวเดอร์เนี่ยถึงกับอึ้งไปเลยนะครับเพราะคนที่อยู่ตรงหน้าเขาเนี่ยนะครับมันคือแพทเม่นั่นเองซึ่งเมื่อได้เห็นแพทเม่แล้วเนี่ยนะครับดาร์ธเวเดอร์เนี่ยก็เกิดนึกถึงอดีตขึ้นมานะครับผมเหตุการณ์ต่างๆที่เขาได้ผ่านกันมาถึงสนามประลองบนดาวจีโอโนซิสครั้งแรกที่พวกเขาได้บอกรักกันนั่นเองนะครับและดาร์ธเวเดอร์ก็ได้พูดออกมาว่าแพทเม่ซึ่งเธอคนนั้นก็ถามนะครับว่าแกเรียกฉันว่าอะไรนะแต่ก่อนที่จะได้พูดอะไรไปมากกว่านี้เนี่ยนะครับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยก็ได้หยิบปืน blaster ขึ้นมาแล้วก็ทำการยิงไปที่ดาร์ธเวเดอร์ทันทีเลยนะครับผมส่วนดาร์ธเวเดอร์เนี่ยโอ้โหแค่นี้กระจอกมากนะครับใช้มือเนี่ยรับกระสุนนั้นไว้เลยแล้วก็ได้ใช้ Force เนี่ยดึงปืนออกไปจากมือแล้วก็ถามซ้ำอีกทีนะครับว่าเธอคือใครกันแน่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยนะครับก็ยังกวนตีนดาร์ธเวเดอร์บอกก็แกบอกเองเนี่ยว่าฉันคือแพทเม่ฉันเนี่ยแหละคือแพทเม่อามิดาล่าราชินีวุฒิสมาชิกและลูกสาวแห่งดาวนาบูฉันกลับขึ้นมาจากความตายเพื่อที่จะมาหลอกหลอนแกไงล่ะดาร์ธเวเดอร์ได้ยินดังนั้นเนี่ยนะครับก็เลยใช้ Force เนี่ยชกเข้าไปบีบคอนะครับผู้หญิงคนนั้นลอยขึ้นมานั่นเนี่ยทำให้เขาเห็นภาพ flashback นะครับย้อนอดีตไปตอนที่เขาได้ทำแบบเดียวกันนี้กับแพทเม่เลยนั่นเนี่ยนะครับทำให้ดาร์ธเวเดอร์เนี่ยเกิดลังเลขึ้นมาแล้วก็ปล่อยเธอลงมานะครับผมด้วยความสับสนนี้นะครับดาร์ธเวเดอร์ก็ยังงงว่าเธอเป็นใครกันแน่ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ยอมบอกนะครับแล้วก็ได้เดินลงบันไดหนีดาร์ธเวเดอร์มาแบบชิลๆเลยนะครับดาร์ธเวเดอร์นี่ก็งงสิครับว่าเอ้าอะไรวะเนี่ยซึ่งในขณะที่เขากำลังงงอยู่นั่นเองนะครับเจ้าปีศาจ Land Squid หรือว่าปลาหมึกบกเนี่ยก็ได้มาจู่โจมเขาจากด้านหลังนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าโอ้โหแค่ปีศาจปลาหมึกเนี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ของดาร์ธเวเดอร์หรอกนะครับดาร์ธเวเดอร์เนี่ยจัดการอย่างง่ายดายแล้วก็ได้เดินตามผู้หญิงคนนั้นลงไปนะครับชั้นล่างในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับผู้หญิงคนนี้ก็กำลังเข็นประตูอะไรสักอย่างอยู่นะครับดาร์ธเวเดอร์เนี่ยจึงได้ใช้ Force เนี่ยดึงตัวมาแล้วก็ถามอีกทีนะครับว่าเธอคือใครกันแน่บอกฉันมาเถอะไม่ต้องกลัวหรอกผู้หญิงคนนี้นะครับก็ได้บอกว่าฉันไม่ได้กลัวแต่ฉันเนี่ยโกรธซึ่งก็เรียกได้ว่านะครับจากการจ้องดูอยู่สักพักหนึ่งของดาร์ธเวเดอร์เนี่ยด้วยความที่ผู้หญิงคนนี้เนี่ยนะครับหน้าตาเหมือนแพทเม่เมียเก่าของเขามากเลยนะครับคือเรียกได้ว่าแบบเกือบ 100% น่ะเพียงแค่แก่ลงไปตามวัยตามอายุของเขาทั้งความสูงทั้งเสียงเนี่ยนะครับเหมือนกันเป๊ะมีไม่เหมือนอยู่แค่จุดเดียวนะครับคือตรงโหนกแก้มเท่านั้นเลยนะครับเมื่อคิดดูแล้วเนี่ยดาร์ธเวเดอร์ก็นึกออกนะครับว่าอ๋อ เธอคนนี้เนี่ยนะครับคือ Queen's Shadow ของแพทเม่นั่นเองนะครับหรือว่าผู้รับบทบาทเป็นราชินีตัวปลอมนั่นเองนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมจำกันได้เนี่ยในภาคแรกเนี่ยนะครับเราจะได้เห็นนะครับว่าแพทเม่เนี่ยเวลาเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยนะครับเขาเนี่ยจะให้ Queen's Shadow เนี่ยมาแต่งตัวเป็นราชินีแทนนะครับโดยที่เธอเนี่ยจะสวมบทเป็นนางสนมผู้ติดตามเผื่อว่าเกิดอันตรายกับราชินีตัวจริงขึ้นมานั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าไม่แปลกหรอกครับที่ Queen's Shadow คนนี้เนี่ยจะหน้าตาเหมือนแพทเม่เปียบเลยเมื่อรู้ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับดาร์ธเวเดอร์เนี่ยก็ได้เก็บ lightsaber ของเขาไปนะครับโดยเจ้า droid เนี่ยก็ได้เสริมนะครับว่าใน database เนี่ยเธอคนนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าซาเบ้นั่นเองนะครับโดยที่ดาร์ธเวเดอร์ก็ได้ถามเธอต่อนะครับว่าทำไมเนี่ยเธอถึงได้เข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของแพทเม่แล้วเธอได้ไปรู้อะไรมา บอกมาให้หมด เธอก็บอกนะครับว่าเธอเนี่ยมาเพื่อตามหาเบาะแสคนที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้แพทเม่ได้ตายลงไป เพื่อที่จะแก้แค้นให้เธอนั่นเองนะครับผมดาร์ธเวเดอร์ได้เห็นดังนั้นเนี่ยนะครับจึงได้ออกปากชวนเธอบอกว่าเนี่ยงั้นก็มาร่วมกันสิเราจะตามหาแพทเม่แล้วก็แก้แค้นไอ้คนที่มันทำแบบนี้กับเธอ ซึ่งดูเหมือนว่านะครับดาร์ธเวเดอร์เนี่ยก็คิดว่าซาเบ้เนี่ยไม่รู้ความจริงว่าอะไรเกิดขึ้นกับแพทเม่นะครับจึงได้พยายามที่จะหลอกใช้เธอนะครับเผื่อที่จะเจอเบาะแสอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับกลุ่มคนที่เอาลุคสกายวอล์กเกอร์ไปซ่อนนั่นเอง ซึ่งซาเบ้เนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าจะตกลงโดยการที่เธอเนี่ยได้เล็งปืนไปทางดาร์ธเวเดอร์แล้วก็ได้ยิงนะครับเหนี่ยวไกไปแต่ว่าเธอไม่ได้ยิงไปที่ดาร์ธเวเดอร์นะครับเธอยิงไปที่เจ้าอสูรกายปลาหมึกบกที่จะโจมตีดาร์ธเวเดอร์จากข้างหลังนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยซาเบ้ดาร์ธเวเดอร์และเจ้า droid เนี่ยนะครับก็ได้ร่วมทางกันไปในการผจญภัยครั้งนี้นั่นเองนะครับผมการผจญภัยของดาร์คลอร์ดและ Queen's Shadow เนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปเนี่ยนะครับก็สามารถติดตามกันได้ใน Star Wars Day EP หน้าเลยนะครับอีก 2-3 วัน เดี๋ยวเราจะมาต่อกับเรื่องราวนี้กันนะครับทุกคน วันนี้นะครับผมก็คงต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าเกิดสนใจยังไงเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยนะครับ ว่าอยากให้เราเล่าเรื่องราวอะไรกันอีก วันนี้ยังไงก็คงต้องขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ May the Force be with you นะครับท่านผู้ชม bye bye ครับ สวัสดีครับ